ค่ะมี FC นะคะอยากรู้คำศัพท์ภาษาฮีบรูคำว่า ผมทำเสร็จแล้วแล้วคุณต้องการให้ผมทำอะไรเพิ่มค่ะอยากรู้เป็นภาษาฮีบรูเอาคำแรกก่อนค่ะผมทำเสร็จแล้วพูดยังไงคะ
ครับผม ครับขออธิบายแบบง่ายๆเลย ไอ้ประโยคแรกก็คือผมทำเสร็จแล้วภาษาฮีบรูก็คือ ซี
ซี
ยาม
ยาม
ตี
ตี
ซียามตี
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 ผมทำเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ง่ายๆแล้วก็
คุณต้องการให้ผมทำอะไรเพิ่ม
เออ
ค่ะ
สมมุติผมทำอันนี้เสร็จแล้วเราเขาเจ้านายเขาต้องการให้เราทำอะไรเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
ก็ คุณต้องการให้ผมทำอะไรเพิ่มบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือ มา
มา
โอด
โอด
ลาสด
ลาโซส
มา
มา
โอด
โอด
ลาสด
ลาโซด
ครับผม
ค่ะ
ก็คือมันพูดได้หลายคำแต่ว่าอันนี้สอนแบบง่ายๆสื่อสารกับเจ้านายได้แบบง่ายๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ